สวัสดีค่ะครูโอครูโอนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจมะหลีนะคะถามเนาะเพื่อนสนิทแต่ว่าแบบคือต่างคนก็ต่างแยกย้ายเติบโตก็ไม่ได้ถามสารทุกข์สุขดิบคือแบบเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันสมัยเรียนนะคะเพื่อนๆสมัยเรียนแล้วก็ยังมามาเจอกันบน Facebook อีกนะคะผ่านไปแล้วกี่คนหนึ่งคนมีจุ๋มมีมีเชาเอ่อมีมีบูนนะคะเหลืออีกสองอีกสองคนนี้เอาใครดีนะ เอาเอาเอาเพื่อนสนิทสมัยทำงานก็ได้นะคะสมัยทำงานเอ่อ คือเพื่อนสมัยทำงานเนี่ยก็ไม่ใช่เพื่อนสมัยเรียนนะคะไม่เคยเรียนหนังสือด้วยกันแต่ว่าเออเคยทำงานร่วมกันนะคะเคยทำงานร่วมกันก็ ก็เป็นเพื่อนในชีวิตจริงสมัยทำงานแล้วก็ยังมาเจอกันบน Facebook อีกนะคะเพื่อนๆเจอกันบน Facebook อีกนะคะก็อันนี้เขาก็คือสมัยที่ทำงานร่วมกันอ่ะเขาเขาก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นผู้จัดการผู้จัดการสาขาแต่ตัวเราอ่ะเป็นแคชเชียร์อะไรแบบนี้นะคะ คือแบบ คือถ้าส่วนมากผู้ชายนะเขาจะชอบเรียนมากเลยแบบชอบไม่รู้เป็นไรแต่แต่มะหลีไม่ได้เป็นแบบนั้นมะหลีคือจบแล้วจบเรียนเออจบแล้วจบเลยจบครั้งเดียวหมายถึงเรียนแบบในระบบอย่างเช่นมัธยมมหาลัยอะไรแบบเนี้ยคืออย่างเช่นเราจบปตรีก็แค่ปตรีเลยไม่ได้มาสะสมคือเพื่อนมะหลีส่วนมากจะเป็นผู้ชายแบบแรงขับหรือว่ามันเป็นแบบแรงบันดาลใจอะไรกันหรือเปล่ากลุ่มผู้ชายเนี่ยจะมีแบบว่าสะสมปริญญาตรีหลายใบปริญญาโทสะสมด็อกเตอร์อะไรแบบเนี้ยค่ะเออแล้วอีกคนนึงก็สะสมปริญญาโทหลายใบนะคะเพื่อนๆก็เรียนวิศวะแล้วก็มันมันก็จะมีแล้วก็เรียนเวลาเขาสะสมนะสะสมปริญญาโทปริญญาเอกอะไรเนี่ยเขาจะไม่เรียนซ้ำไม่เรียนซ้ำในสาขาวิชาคือแบบ คือแบบอย่างเช่นแบบปริญญาตรีนิเทศเขาไม่ได้ต่อปริญญาโทนิเทศเขาไม่ได้ต่อเอกนิเทศเขาแบบในในชีวิตจริงก็คือเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มเดียวกันนะคะเวลาจบแล้วก็ยังมีนัดเจอกัน meeting กันสมัยที่อยู่กรุงเทพนะคะแล้วก็แบบว่า แล้วยังมาเจอกันอยู่บน Facebook นี้อีกนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่ามันมันจะมีกลุ่มไลน์ที่ตั้งขึ้นมาว่าเป็นศิษย์เก่าปากเกร็ดกลุ่มเพื่อนม หนึ่งทับสามอะไรแบบนี้ค่ะม หนึ่งทับสามม สี่ทับหกก็จะมีกลุ่มไลน์ที่แบบว่า นักเรียนแบบรุ่นเดียวกันนะคะโรงเรียนเดียวกันเอาไว้แบบว่ามีอะไรก็แบบว่าส่งข่าวอะไรกันแบบนี้นะคะแล้วก็มะหลีก็เลยใช้เทคนิคที่แบบเรียนกับคลาสผู้กองเบนซ์ในการที่แบบว่าเราจะดึงคนที่แบบว่าเข้ามาเออดึงคนไว้ในการที่แบบว่าจะทำจะทำยังไงเทคนิคที่จะทำยังไงให้แบบว่าดึงให้คนอยู่กับเราได้จนตลอดตั้งแต่ต้นจนจบนะคะก็ลองเอามาปรับใช้ก็เลยแบบว่าลองแบบว่าใช่ซิอะไรแบบนี้ก็คือไอ้ที่มาของคำแบบว่าใช่ซิฉันมันฉันมันฉันมันดูแบบต่ำต้อยเนี่ยฉันมันต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรแบบนี้คือหมายความว่าที่พูดมามันแตกต่างกับตัวมะหลีมากเลยนะคะเป็นเพื่อนที่ว่าสมัยมัธยมมาเรียนด้วยกันมาแต่ว่าเวลาเฮ้ยถ้าแบบพอมาบอกว่านี่นะเพื่อนทั้งห้าคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยทำไมมันดูแตกต่างจังคือมะหลีคือเป็นเกษตรกรใช่ไหมคะเป็นเกษตรกรคือคือเราทำงานอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็คือแบบว่า คือแบบว่าเหมือนเป็นนายตัวเองเราเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนอย่างเงี้ยแล้วก็มีอาชีพเสริมเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วก็สนใจที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็เออ อยากจะพัฒนาตัวเองรอบด้านไม่ว่าความรู้อะไรก็ตามที่เราสนใจแล้วก็สนใจในเรื่องการแบบว่าเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันการที่อยากจะทำ YouTube แล้วก็ เอ่อทำให้ได้เข้ามารู้จักในกลุ่ม Let's Go Live นี้ เพราะว่าผู้กองเบนนะคะ ชี้นะคะเขาเรียกว่าชี้นำหรือว่าชักชวนหรือว่าทำให้ได้รู้จักคุณครูแม่อายซึ่งคุณครูแม่อายหรือว่าครูโอนะคะ ก็ได้เข้ามาเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นคุณครูสอนในในคลาสด้วยนะคะ ก็แบบเป็นอะไรที่แบบดีๆมากนะคะ <laughs> ก็พอพอถ้าถ้าเกิดว่าถามตอนนี้เพื่อน เพื่อนในชีวิตจริงแบบปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีอ่ะอืมเนาะก็เลยจะต้องแบบว่าเล่าเอาแค่แบบว่าเฮ้ยขอเล่าแบบเพื่อนสนิทที่แบบว่าสมัยเรียนที่สนิทกันจริงๆ แล้วก็ยังมาเจอกันบน Facebook ด้วยแล้วมันพอถ้าถ้าจะหยิบจับแถวเนี้ยแบบเพื่อนสนิทห้าคนไม่มีนะไม่มีนะคะเพื่อนๆมะหลีแบบมะหลีเป็นคนที่แบบเออเขาเรียกว่า คนแบบแบบไหนอะคือถ้าวันนี้ได้เรียนกับคลาสผู้กองเบนเนี่ยก็จะแบบว่ามันจะมีคนอยู่แบบสมมติว่ามันมีทั้งหมดแปดแบบใช่ไหมเออโปรไฟล์ของเอ่อคนแต่ละชนิดอะค่ะเพื่อนๆก็จะมีแบบว่าสมมติว่ามันมีทั้งเออเอาขอยกตัวอย่างแค่สองก่อนอ่ามันมีแบบ introvert กับ extrovert นะคะคนที่เป็น extrovert เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเวลามีปัญหาอะไรก็จะชอบแบบว่าขอความช่วยเหลือหรือว่าขอคำปรึกษาจากผู้คนนะคะคนที่เป็นประเภท extrovert นะคะคนที่เป็นแบบ introvert เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบว่า ถ้าเข้าใจไม่ไม่ผิดไม่คลาดเคลื่อนคือเป็นคนที่แบบว่าชอบคิดเองคนเดียวแบบตัดสินใจอะไรคิดเองคนเดียวแต่ว่าคือเหมือนเหมือนเราเป็นคนที่แบบเป็นลูกผสมนะคะแต่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แบบชัดเจนในเรื่องแบบว่า เขาเรียกว่ารูปแบบของคนทั้งทั้งแปดประเภท ตกคณิตนะคะเดี๋ยวแปดประเภทนี่แปดใช่ไหมอ่าเราไม่ได้แบบคือคือเราเหมือนเราเป็นลูกผสมอ่ะมันมันมันก็จะมีทั้งอะไรนะมีทั้งแบบ introvert extrovert มีทั้งแบบ trait หรือว่าอ่าเป็นแบบ creator อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะมารีก็จริงๆแล้วเป็นลูกผสมหมดเลยแล้วก็อยากจะได้แบบแบบทดสอบที่มันละเอียดเหมือนกันนะว่าเออจริงๆแล้วแบบตัวเองเป็นคนแบบ main หลักๆเป็นคนแบบไหนแล้วก็อ่าจะมีปีกเป็นคนแบบ type ไหนชนิดไหนอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะก็แล้วก็มีเทคนิคเออไม่เอาแล้วมันยาวแล้วมันยาวแล้วเนาะมันยาวแล้วนะคะก็เอาเป็นว่า ก็ขอแบ่งปันแค่ห้าคนนะคะแล้วก็มารีก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแบบว่าขอบคุณกลุ่ม Let's Go Live นะคะขอบคุณคุณครูแม่อายนะคะแล้วก็ คุณครูโอนะคะแล้วก็ คุณยายเอกนะคะคุณยายเอกเนี่ยมารีก็เพิ่งจะรู้ว่า <laughs> คุณยายเอกเนี่ยคือคุณแม่ของคุณครูแม่อายแล้วก็คุณแม่ของคุณครูโอใช่ไหมคะก็ก็ก็เพิ่งจะจะรู้เนาะก็ก็ตอนแรกก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมหน้าคล้ายๆคุณครูแม่อายกับครูโอจังเลยอะไรแบบนี้ค่ะก็ อืมก็แบบว่า ก็แบบว่าก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกอย่างที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะที่ทำให้ได้เรียนรู้ฝึกฝนตัวเองแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ได้ฝึกฝนตัวเองนะคะก็ก็ขอบคุณคุณครูโอแล้วไปนะคะเทคแคร์ค่ะสวัสดีค่ะ